เออเอาแล้วเอาแล้วเสียงข้าเพชรแล้วบาทนี่มึงบาทนี่
โอ้คือขนาดนั้น
เออเอาแล้วครับ
เอาเลยครับ
โอ้ปลาหางแดง
โอ้ยถ่ายดีเว้ย้
โอ
ตอนนี้ลูกเฮ็ดโซ่คนนี้ลูกโซ่คนนี้ เป็นเพื่อนหั่น
ใส่ โอ้โห โอ้ ตัวมันใหญ่ตัวนี้ อุ้ยปลาคอป่ะเนี่ย
คอใหญ่
ปลาโถ
ปลาคอใหญ่
ปลาเป็นโลสุนตัวนี้
ปลากระช่อนใหญ่
อุ้ย
ปลาคบ
ที่ได้ถือหดปลา
มีปลาคบ
ถือหดปลาโด
พุ่นนะปลาโถ
ปลาคบ
ประคบกระถือ
ปลาคอใหญ่ก็มี
โอ้ย
ปลาคอใหญ่
หมานละตัวมันนี้พากันหมานละตัวนี้ น้ำฝนตกเบิดคืนน้ำมาแห้งครับพี่น้องครับนี่ เสี้ยนค่ำ กับเสี้ยนหลงหมานครับพี่น้องครับพี่โตใหญ่ๆ น้ำขึ้น อย่างหนัก เกือบมิด เกาะหน่อย <laughs> เหลือเกาะหน่อยอยู่น้อยหนึ่ง <laughs> โอ้ย เสียนค่ำหมานครับเสียนค่ำหมานมื้อนี้
เดี๋ยวเสียประคบมันเป็นเบิ่งอยู่
เออ <laughs> ครับผมดู โอ้ เสียนคำหมานเสียนคำหมาน เสียนตักปลาครับพี่น้องครับ ฝนตกเบ็ดคืน ยามมื้อเช้าก็ยังตกเพิ่งจะหยุดครับนี่ โอ้ ปลาใหญ่ตัวมื้อนี้ เสียนคำเสียนคำ วันนี้ครับก็อยู่น้ำ เสียนตักปลาสามเสียน ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ครับยามมื้อเช้าก็ยังตกหนัก ก็เลยมาจอบเสียนค่ำ เสียนลงครับพี่น้องครับ <laughs> เปิดฟ้ากันมานหลายตัวเติบไปเด้มีแต่ตัวใหญ่ๆ เด็กครั้งอุตลุดล่ะ <laughs> เออ
นั่นดิ
เอาแล้วเอาแล้วเสียงข้าเพชรแล้วบาทนี่มึงบาทนี่
โอ้คือขนาดนั้น
เออเอาแล้วครับ
เอาเลยครับ
โอ้ปลาหางแดง
โอ้ยถ่ายดีเว้ย้
โอ งามเถอะดิ
เอาแล้วเขาแล้วนั่นเช่นเขา
พูน จิบจุบจิบจุบจิบเสียงมัน
บอกเดี๋ยวบอกเนี่ยภาพรถ
นานได้แล้วได้แล้วเสียงข้ามเพชรแล้ว
แล้ว
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วนำไปเบิ่งก่อน
มาดิ
ปลาหยังหนอคืองามเถอะหนอ
เอาไอ้ผู้ชายได้ตั้งนั้นนะ
<laughs> ปลาหยังหนอคืองามเถอะหนอโอ้
ตะเพียนหางแดง
ตะเพียนหางแดง อุ้ยตัวงามอีหลีเว้ย
ปลาตะเพียน
สีสันหางมันนี่น่าแน่นอนเถอะวะ
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ปูนะ อุ้ย มาแล้วครับเซียนคำ เซียนคำเอาจนได้ เด็ดภาพเด็ดจนได้บาท
เอาจนละ เอาจนละ
ไปครั้งนะครับไปครั้งนะครับ
ขาก็เลยเจ็บ ชมเบิ้ง
เสี้ยนหลงกับเปลี่ยนคิวเสี้ยนหลงลงทันที โอ้ได้เจ้าได้แต่ชนิดเดียวกันที่สนี่ โอ้โห โอ้ยมีแต่ปลาเปลี่ยนหางแดงหางชมพู
ปลาปากก็มี
ปลาปากก็มี
ก็มี
โอ้ตัวงามเว้ย โอ้เจ้าเลยเว้ย
ปลาเก็ด
เจ้าสันเจ้าแนวนี่ โอ้ เปลี่ยนเส้นลงลงไปครับบาทนี่ เปลี่ยนคิวเส้นหลง น้ำขึ้นปลาก็ต้องขึ้น
โอ้ แต่สิหลายเว้ยอยู่สวนยางโอ้ คุณจะไปหวานแห่คนนี้หลายตัว
ขึ้นจากนี้ไปได้เลย
ก็สอนไปตั้งน้ำบ่พอเข้าทุกปีนะ ฮะ คือเมื่อนอกขนาดลาย
ไปเด้อไปเด้อ เสร็จจากนี้ไปหอยกระจีนเด้อ
คือไปสละ
ปลาไหลลีเด้อนี่แต่ ปลาแบบบักย่องมันได้หั่นแหละ
ไอ้ สอยหัวปู สอยข้วยเขาเอิ้นสอยหัวปู
มื้อนั้น
ใหญ่มันว่าโอ้มันว่า
มือก่อนมันก็เอาให้ลาบ บักเล่บักย่อง
กินไว้
น้ำโขงขึ้นไว ความจุอยู่ที่ประมาณ 65% ของความจุแม่น้ำโขงครับ เหลืออีก30กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้นตะลิ่งไปแล้ว ฝนตกน้ำๆมานี่เรียบร้อยแล้วนี่เนาะ อยู่เสียนลง2-3 บาทแล้วยังไม่ทันเจอครับพี่น้องครับ เสียนหลง เสียนหลงเสียนป๊อก การตักปลาแม่น้ำโขง โอ้ ท่านนี้ยังบ่ทันเห็นเอาขึ้นจักเทื่ออยู่ เช่นปอก
เสียนลุงเสียนซ้ำคนเอาตลอด
<laughs> เออ
เสียนปอกยังขาตัวใหญ่อยู่เสียนปอก เสียนปอกขาวตัวใหญ่ว่าซั่น
เออ เฮ้ย
บอกกลางไร
ตัวไหนมันกลางหลายเพิ่นวะ เอาไง
ปกตินี่เสี้ยนตักปลานี่สิ มาเต็มมาได้ปานนี่ มื้อนี้คือบ่ทันพากันมาหลาย
ข้าให้ข้าหน้าเขา
น้ำมันแย่ขึ้นมาครับนี่ มันจะท่วมน้องหน่อยแล้วนี่
เบิดหมองตักแล้วจะมาเสียนเลยคอยมา
เอ๊ะบัดนี้เสี้ยนลงถึกแล้วบาดนี้ถือของเขาแล้วถือของเขาแล้วบาดนี้ นี่ อนต้นอนต้นไปแล้ว นาน เอาจนได้ครับพี่น้องครับ
เอาจนได้เอาจนได้
แต่ก็ต้นหน่อยก็ของเสี้ยนค่ำอยู่หน่อยนึง <laughs>
จะบอกได้สักโอ้ย
เอาแล้วครับนี่ ตัก คิวเสี้ยนหลงอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ โอ้ได้ครั้งจบเจือครับพี่น้องครับบาท
ได้สองศอกแล้ว
เอาแล้วบาท สลับทีมทันทีบาท คิวเสี้ยนค่ำลงไปนะครับบาท นั่นเสี้ยนลง
หก
นั่น โอ้ มาแล้วมาแล้ว
มาเลย
<coughs> นี่ สลับคิวกันครับบัตร
อู้ตกยำนี่เนาะ
สลับกันไปครับ ผู้ใดได้ก็ขึ้นมาผู้ใดก็ขึ้นมา
เป็นไงก็บอกโอ้ย
ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง30 นาที ก็จะได้ผู้ละโตสองโตประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ ถ่ายคลิปกะ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจนะไม่เด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับปุ่นเสียงห้ามกำลังดึก
ไปหวยต่อ
ของเสียบอกเราไปเรื่องน้องเขาเลยเว้ย
บ่ได้เบิ่งดอกมื้อ
ไปหวยต่อไปหวยต่อ
บ่เห็นน้ำเลยว่ะ
โอเคโอเค